คำพูดของคนเรานั้นสำคัญมากนะครับ พูดสร้างสรรค์ก็ได้ สร้างเสียก็ได้ พูดสร้างสรรค์ให้คนเขารักกัน หรือพูดสร้างเสียให้คนเขาเกลียดกันเนี่ยได้ทั้งนั้น เพราะคำพูด พูดสร้างสรรค์ให้คนเขากล้าคิดกล้าไต่บันไดฝัน ให้เขามุ่งมั่นไม่รันทดอย่าถดถอย ให้เขาเรียนรู้ฝึกฝนอดทนคอย ที่สุดเขาก็จะค่อยๆเก่งกล้าและก็คว้าชัย นี่ก็ใช้คำพูดทั้งนั้นนะครับ พูดสร้างเสียก็อย่างวัสการพราหมณ์ ไปยุให้รำไปตามให้รั่วนะครับ ให้เจ้าลิชวีเสียสามัคคี จนที่สุดและแคว้นวัชีต้องสูญเสียไป แตกสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการพูดนะครับ โบราณคำกรท่านก็สอนเอาไว้ บอกว่าอานุภาพคำพูดที่มีในโลก สร้างสุขโศก สร้างโกรธเกลียด สร้างเหยียดหยาม สร้างชื่อเสียง สร้างกิจการ สร้างงานงาม สร้างสงคราม สร้างแตกหัก สร้างรักชัง คำพูดของคนเราเนี่ยสามารถให้แนวคิดให้ปัญญาให้กล้าสู้ ให้ความรู้ให้เข้มแข็งให้แรงหวัง ให้ชนะให้พ่ายแพ้ ให้พลัง และให้ทั้งเกียรติอำนาจสร้างชาติตน ก็เพราะคำพูดของคนนี่แหละครับ